บางทีนะทุกคน ผมเองก็ท้อแท้ ชีวิตอ่ะมันก็ ไม่ได้มีอะไรได้ดั่งใจเราหรอกนะ วันนั้นผมขับรถกลับบ้านคนเดียว มันดึกแล้วแหละ ในหัวก็คิดอะไรไปเรื่อยอ่ะ ผมคิดถึงขั้นที่ประมาณว่า อยากจะไปที่สะพานข้ามพระรามแปดนะ แล้วก็จอดรถ โดดลงน้ำแม่งเลย คือยังไงอ่ะ มันแบบมันท้อบางทีทุกคน คนที่เขารวยก็รวยกัน ไอเรามันก็ หาเช้ากินค่ำอ่ะเนาะ แต่ว่า ผมนึกถึงคำแม่นะ แม่ผมบอกว่า ลูก เองน่ะ ต้องมองคนที่เขาลำบากกว่าเองนะ พี่สาวก็พูดนะว่าเออให้มองคนอื่นที่เขาแย่กว่าเรา ก็ พูดถึงมันก็ไม่แย่นะหรอกนะ รถมีใช้ ข้าวปลาไม่ขาดแคลนมีบ้านอยู่ไม่ต้องเช่าก็โอเคนะ แต่บางทีทุกคน ผมอ่ะอยากให้มันดีกว่านี้ไงแบบเออ ขอแบบสบายสบายมีความสุขเต็มที่บ้างได้ไหมอ่ะ อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนั้นน่ะนะ วันที่ผมเจอเรื่องเนี้ย นานแล้วแหละจะปีแล้วมั้ง ผมเพิ่งนึกออกนะทุกคน ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนอ่ะนะมันก็ดึกแล้วแหละ ผมเนี่ยไปหาเพื่อน แล้วก็ ตอนที่ขับกลับบ้านน่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ฝนตก ตกจนแบบไม่เห็นทางกันแหละ เพราะรถผมเองเนี่ย ไอ้ยางปัดน้ำฝนน่ะมันก็ไม่ดีเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วเวลาขับเนี่ยถ้าฝนตกนะ โอ้โห อย่าให้พูดเลย ต้องเดาทางกันแหละเพราะเวลาขับเนี่ย มันปัดไม่ได้ไงแล้วยิ่งมัวอีก ผมก็เลยต้องค่อยๆขับ ตอนนั้นตอนที่ขับไปเนี่ย เอาจริงนะไม่ได้ไม่ได้โกหกนะ ผมได้ยินเสียงแบบในหัวเนี่ย เสียงจากรอบข้างเลย เขาบอกเสียงประมาณว่า เฮ้ยชนเลยเว้ยชนเลย ชนแล้วตายซะ อย่างเงี้ยจริงๆเอาประมาณว่า ผมเคยเขาได้ยินเขาเล่ามานะว่า เวลาที่เราเนี่ย ดวงตกมากๆดวงซวยสุดๆเนี่ย ไอ้พวกสิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะ มันจะหาทางเข้ามา เหมือนกับว่าจะเข้ามาแบบฉวยโอกาสเนี่ย เข้ามาป่วนเรา จนเราเนี่ยท้อแท้ บางคนถึงขั้นที่ว่าฆ่าตัวตายนะเพราะว่าดวงตกเนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงปีศาจมันเรียกร้องอะ เรียกร้องให้คุณน่ะ ตายไปซะ ก็คือแบบว่าตายแล้วอ่ะมันเป็นเพื่อนมันอย่างเงี้ย แต่ผมไม่บ้าจี้ตามมันหรอกนะผมก็เออช่างมึงแล้วกัน ไม่สนใจอยู่แล้วก็คือ ยังดีที่แบบผมเนี่ยยังเป็นคนที่ ยัง ใช้โซเชียลเป็นอ่ะมันก็เลย อ่ะเครียดหนักก็ดู YouTube ดูอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่คิดอะไรเท่าไหร่ก็คิดแหละแต่บางทีก็ไอเราก็ต้องยั้งใจนะ ตอนนั้นผมเนี่ย คือถึงจะถึงบ้านแล้ว ก็ค่อยๆชะลอรถ ชะลอรถเนี่ย ต้องกลับรถใต้สะพานนะครับ ทุกคนนึกภาพสะพานออกไหม เป็นสะพานเล็กๆไม่ใช่สะพานใหญ่นะ สะพาน ไม่ใหญ่อะสะพานแบบ ข้ามคลองเล็กๆอะเออ ก็ตามภาพที่ผมวาดมันเนี่ย ใต้สะพานแล้วก็ที่กลับรถมันจะประมาณเนี้ยมันจะไม่กว้างขวางหรอก ตอนนั้นฝนตกใช่ไหมผมก็ค่อยๆชะลอแล้วก็ขับลงไปในนั้น ตอนที่ผมเนี่ยขับรถลงไปใต้สะพานปุ๊บนะ ภาพที่เห็นก็คือ ตอนลงไปปุ๊บ ผมเห็นคนครับทุกคน เห็นคนแบบ ตอนนั้นพอดีว่าใต้สะพานเนี่ย หลอดไฟมันไม่ทำงานนะไฟมันไม่มีอ่ะ แต่ว่าผมยังมีไฟหน้ารถไง แสงไฟสาดไปตุ้ม เห็นเขาเนี่ย เดินเดินเดินแล้วก็ ทุกคนเชื่อไหมว่า ใต้สะพานมันจะมีคลองใช่ป่ะ เป็นคลองที่แบบว่าคลองเล็กๆไม่ใหญ่มาก ผมก็เห็นตาคนเนี้ย เขาเดินช้าๆแล้วเขานะครับ เดินลงไป ในคลองนั้นตอนที่ฝนตกทุกคน บ้าหรือเปล่า ผมก็อืม เฮ้ย คนบ้าหรือเปล่าเนาะ ก็ในขณะที่จังหวะที่ผมเนี่ยกำลังจะขับผ่านไปเพราะว่าเขาลงคลองไปแล้ว ผมก็เหลือบหันไปมองนิดนึง ก็หันไปปุ๊บผมเห็นแล้วว่าแววตาเขาเนี่ย มันไม่ใช่คนแล้วล่ะอย่างนี้ คือภาพที่เขามองมาทุกคนทุกคนเวลาคนที่เรามองหน้ากันเนี่ย ถ้าเป็นคนนะ มันก็จะรู้ใช่ไหมว่าเป็นคนมองแต่ถ้าไม่ใช่คนเนี่ย แววตามันจะอีกอย่างนึง รอยยิ้มมันจะอีกแบบนึงอ่า ผมก็หันไปมองเขา เขายิ้มมาแบบว่า กว้างมากทุกคนแล้ว ในปากมันก็อมเลือดด้วยคือผมรู้แล้วว่าโดนแน่แล้วกู ทีนี้ครับ ผมก็คิดในใจว่า ก็ ไปที่ชอบที่ชอบแล้วกันเนาะ แล้วเชื่อไหมครับว่า มีเสียงตะโกนกลับมาทั้งที่ผมคิดในใจนะ เสียงตะโกนกลับมาว่า เดี๋ยวกูจะไปบ้านมึง โอ้ยอย่างเงี้ย โอ้ทุกคนครับ จากใจนะ ผมโคตรกลัวเลยเพราะว่า ถ้าเป็นคนเนี่ยผมไม่กลัวหรอกแต่ว่านี่เป็นแบบ สิ่งที่เขาได้ยินความคิดแล้วอะ ไม่ใช่คนแล้วล่ะอย่างงี้ ผมก็เลย เอ้ย ต้องฝืนอะ ฝืน ขับไปแล้วก็ทบพุทโธตลอดทางเลยคือกลัวมากทุกคน สารภาพเลยว่าตอนนั้นน่ะฉี่แตกเลยครับทุกคน เรากลัวน่ะคือถ้าใครไม่เจอกับตัวไม่รู้จริงๆนะว่าการที่เรามาเจออะไรอย่างเงี้ย มันโอ้โหไม่คุ้นเลย แต่ว่านะ จะคิดนะว่าผมจะใจอ่อนทำบุญให้ไม่หรอกครับ ถ้ามาอย่างเงี้ย มาสำนักเลงอย่างเงี้ยผีอย่างเงี้ยผมไม่ทำบุญให้หรอก ผมกลับถึงบ้านนะจุดธูปบอกเจ้าที่แล้วว่า ช่วยด้วยนะครับเจ้าที่ อย่าให้ผีตนใดเข้าบ้านนะครับ เพราะผีพวกนั้นเป็นผีไม่ดี อ่าผมก็บนเจ้าที่เลยอย่าให้ผีเข้ามา แล้วตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ไม่ทำบุญไม่ใส่บาตรให้เขาด้วย คือผีนักเลงอย่างเงี้ยถ้าเราไปยอมนะ มันได้ใจทุกคน เราก็ต้องแบบ ไม่สนใจอ่ะคือ ยังไงเราไม่กลัว อยู่บ้านจะกลัวอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเรื่องจริงนะทุกคน ขอบคุณครับที่อ่านที่ที่ฟัง